Caught in the crossfire.
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมไอสิง Everything Jingle Bell แล้วอยู่กันที่เกม ค็อกเทล นะ ต่อจากคลิปที่แล้วครับที่เราไปเล่นเกมตัว เจ้าตัวอ่าคริปโตโกนะ วันนี้ก็เลยจะมาจัดสาวบาร์ซะหน่อยจะแต่ว่าผมไม่ได้มาซื้อฟรีเกมนะ ผมจะมาปั่นธรรมดาคุณผู้ชม งบ สองพัน bet ยี่ไปแปดสิบรอบกันเหมือนเดิม คำเตือนนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือว่าเล่นตาม ไอ้บ้า อุ๊ย วายยังสวย สามร้อยแปดสิบเจ็ด อูลั่นมาอีก สี่ร้อยเก้าสิบหก คุณผู้ชม ปั่นไม่กี่ทีไอ้บ้า วายสองแถวเคเต็มแผงดอกนี้ ไอ้ตัวถ้วย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง ไหลเข้ามาอีกครับ สองร้อยยี่สิบสี่ อูกับดอกนี้อีก สองร้อยแปดสิบ โคตรเดือด โคตรเถื่อน ไอ้บ้า คลิปนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วคุณผู้ชมสวย นั่นแหละ ตัวคูณเก็บไว้ก่อน คูณสิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ เอาดิ คูณบานตะไทย ขอสวยๆหน่อยรอบเนี้ย สองหมุนที่เหลือครับคุณผู้ชม ผมคงไม่ต่อแล้วนะกดแป๊บเดียวได้มา สามพันห้า หกสิบสาม ครับ พอเลย พอเลย กดอีกทีนึง ขอเพิ่มมา โอเค คลิปไว คลิปแบบรีบคุณผู้ชม นะ ไม่ต้องอะไรมากมายครับ ได้ตังค์เพิ่มอีก เท่าไหร่วะ สามพันห้าร้อย คุณผู้ชม ก็ถือว่าสุดอะนะ อ่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สิงด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า